ข่าวด่วนนะครับ วันนี้นะครับ ก็ผมเห็นน้องๆ ทหารใหม่หลายๆ หน่วยเริ่มติดต่อทางบ้านไปแล้วนะครับ ก็ฝากผู้ปกครองรบกวนรอโทรศัพท์จากน้องๆ ทหารด้วยนะครับ เผื่อน้องๆ จะติดต่อกลับไปนะครับ ตอนนี้หลายหน่วยก็ติดต่อไปแล้ว ก็ฝากรอน้องๆ ทหารด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วค่ะ แต่กองทัพว้าแดงไม่ตึงเครียดกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น บอกไม่ตึงเครียดนะคะ แต่ทำไมถึงไม่ยอมย้ายออกไปจากดินแดนของไทย ว้าแดงบอกไม่อยากจะสู้รบกับฝั่งไทยเลย แต่ทำไมถึงได้เกณฑ์ทหารมาในชายแดนอย่างล้นเหลือเฟือเลยนะคะทุกคนคะ ล่าสุดก็จะมีการอำลาครอบครัวทหารว้าแดงร้องไห้นะทุกคน เพราะว่าอีกไม่กี่วันก็จะรู้ชะตากรรมของตัวเองแล้ว แต่คอมเมนต์ของคนไทยพูดถึงเหตุการณ์นี้อย่างน่าเป็นห่วงแล้วตกใจมาก ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องราวนี้นะทุกคนค่ะ แพรวาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังจาก ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศนะคะ ที่เข้ามารับชมน้องแพรวาเนาะจ้ะเนาะ ก่อนอื่นนะทุกคนค่ะ ถ้ารับชมรับฟังคลิปนี้แล้ว ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ ทุกท่านคะ ทำไมถึงต้องพูดถึงเรื่องราวนี้ที่เกิดขึ้นเนาะ คือคนไทยบอกเลยค่ะว่า ผมเป็นคนไทย ให้เกียรติทุกชาติ แต่ถ้าชนชาติอื่นไม่ให้เกียรติ หรือรุกล้ำอธิปไตยประเทศไทยก็จำเป็นต้องรบนะคะพี่น้องคะ และคอมเมนต์ของคนไทย ความรู้สึกของคนไทยนะทุกคนก็ได้พูดว่า พวกเราคนไทยเตรียมส่งเสบียงข้าวปลาอาหารให้ทหารไทยปกป้องมาตุภูมินะคะพี่น้องค่ะเนาะ ก็คือเขารู้แหละนะคะ ว่ายังไงอะ ครบกำหนดนะทุกคนค่ะ บอกแล้วว่าให้ถอย แต่ทำไมถึงไม่ถอยนะทุกคน แล้วสุดท้ายก็มาสร้างภาพอำลาร้องไห้อันบุคคลเป็นที่รัก ทำกับว่าคนไทยเป็นคนใจร้ายขนาดนั้น หรือว่าต้องการที่จะใส่ร้ายประเทศไทย แค่ถอยออกจากผืนแผ่นดินไทย ทุกอย่างก็จบแล้วนะคะพี่น้องคะ อันนี้ก็คือจริงเนาะ และคอมเมนต์ท่านนี้บอกว่า คอมเมนต์ท่านนี้นะทุกคนค่ะ คนสั่งไม่ได้มาเสี่ยงตาย คนสั่งไม่ได้มาเสี่ยงตุย คนเสี่ยงตุยไม่ได้สั่ง เพราะความก้าวร้าวของผู้นำ ทหารไทยจงปลอดภัยด้วยเถิดนะคะ นี่ก็คือให้กำลังใจทหารไทยเนาะ และคอมเมนต์ท่านนี้นะทุกคนค่ะ ไทยให้โอกาสมา 10 กว่าปีแล้วไม่ออก แถมสร้างถิ่นฐานถาวรอีก ขยับออกไปแต่แรกก็สิ้นเรื่อง คุณไม่เคารพเรา เราก็ไม่จำเป็นต้องเคารพคุณ 10 ปีที่แล้วได้รับโอกาส มันนานเกินไปแล้ว เห็นไหมคะ เนาะ ทุกท่านค่ะ คือเหตุผลง่ายๆ เลย ทำไม หรือเขาจะคิดว่าเขาอยู่นานเกินไป จนคิดว่าเป็นดินแดนของเขา เขาอยู่แล้วเขารักที่นี่ แล้วเขาอยู่แล้วเขาคิดว่า อ้าว เขาสร้างถิ่นฐาน จนคิดว่ามันครบแล้ว เขาก็เลยคิดว่า ไม่เป็นไร ถ้าจะให้เราออกไปจากที่นี่ ให้เราสู้ตายดีกว่า ไม่ยอมถอย แต่ขอยอมสู้สุดชีวิต อย่างนั้นเหรอคะ อันนี้ก็ต้องจำเป็นนะทุกคน เชื่อเลยว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นนะ ในมุมมองความจริงนะทุกคนค่ะ ถ้าไม่ใช่ของเรา ต่อให้นานแสนนานเท่าไหร่ มันก็ไม่ใช่ของเรา มองความจริงง่ายๆ เลย แพรวามาทำงานในไทยเนาะ 20 กว่าปี จะได้รับการสนับสนุนจากคนไทย จะได้รับความเมตตาจากคนไทยมากมายขนาดไหน ประเทศไทยจะน่าอยู่แสนสุขสบายขนาดไหน แต่มองในความเป็นจริงว่าอย่าลืมนะว่านี่คือประเทศไทย ไม่ใช่ลาว ไม่ใช่บ้านเกิดของเราทุกคนค่ะ สักวันหนึ่งเราก็ต้องพลัดพรากจากถิ่นฐานที่เราเคยอยู่แล้วสนุกสุขสบายใช่ไหมคะ อยากจะให้ผู้นำหรือว่ากองทัพว้าเข้าใจในจุดๆ นี้ว่า ต่อให้เขาได้มาปักหลักปักฐานนานแสนนานขนาดไหนก็เถอะ ซึ่งมันไม่ใช่ดินแดนของเขา มันไม่ใช่ดินดอนตอนหญ้าของทัพว้าแดงทุกคน แต่มันเป็นดินดอนตอนหญ้าของคนไทย แม่นบ่คะ มันเป็นดินแดนตอนหญ้าของคนไทยทุกคนค่ะ เมื่อถึงเวลาเขาก็ต้องเอาของเขาคืน นี่มันเป็นเรื่องที่เราต้องคิด หรือว่าเขาไม่มีความคิดแบบนี้หรอ เพียงแต่ว่าเราอยู่นาน เราอยู่จนคุ้นเคย เราอยู่จนสร้างถิ่นฐานอะไรให้มันครบทุกอย่างแล้วนะคะทุกคน เราก็เลยแบบชินและไม่ยอมออกไปใช่ไหมคะ ไม่ยอมออกไป จะออกไปในทางเดียวก็คือจบ จุดจบก็คือสู้สุดขีดนะคะ บอกว่าไม่ตึงเครียด บอกว่าไม่อยากจะสร้างศัตรูกับไทย บอกว่าจะไม่อยากสร้างสงคราม จะไม่อยากรบกับไทย แต่ยังไม่มีท่าทีที่จะถอยทัพออก หนำซ้ำนะทุกคน หมู่บ้านที่มีคนอยู่ เยอะแยะมากมายก่ายกอง กลับไร้คน เงียบเหงาไปหมดเลย คนแทบไม่มีเลย ไม่มีเลยทุกคน อย่าพูดว่าแทบไม่มี ไม่มีเลย ไม่มีคนนะคะที่ได้ถ่ายเห็น ซึ่งมันเป็นภาพอะไรที่เห็นแล้วว่าโห คุณออกมาแจ้งเตือน ออกมาประกาศ ทำหนังสือแจ้งเร่งด่วนว่าไม่อยากจะมีปัญหากับไทย สถานการณ์ไม่ตึงเครียด แต่กลับเกณฑ์กองกำลังทหารอะไรกลับมาประชิดที่ชายแดน หรือว่ามาที่นู่น หนำซ้ำยังมีการขุดหลุมต่างๆนานาเพื่อที่จะทำศึกสงครามรบในครั้งนี้อยู่แล้วนะ โอ้โห พี่น้องคะ เป็นเหตุการณ์ที่หดหู่ใจเนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปคอมเมนต์ของพี่ๆ FC ฝั่งไทยอีกนะคะ คอมเมนต์ท่านนี้บอกว่า ถ้าเลือกที่จะตุยก็อย่าร้องไห้ เสียดายชีวิต ฝากทหารกล้าทุกนาย ปราบให้หมดครับ และยาเสพติดจะได้หมดไปจากโลกนี้ด้วยครับนะคะ นี่นะคะทุกคนค่ะเนาะ คือคอมเมนต์นะคะ ก็บางคนก็เห็นดีด้วยนะ ที่จะต้องทำศึกในครั้งนี้ หรือว่าเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่เขาก็รู้ว่าเขาก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพที่จะให้หลายๆฝั่ง หรือว่าหลายๆฝ่ายสนับสนุนเขา เขาก็เลยพร้อมที่จะสู้ให้ตุยกันไปเลยทีเดียวนะคะพี่น้อง ให้รู้แจ้งกันไปเลยว่าใครจะเป็นยังไงเนาะ และคอมเมนต์ท่านนี้นะทุกคนค่ะ บอกว่า แค่ถอยออกจากดินแดนไทยก็จบแล้ว มันจะดื้อไปหาตุยทำไมนะคะพี่น้องคะ เนาะ คอมเมนต์ท่านนี้นะทุกคนค่ะ ตอนนี้ค่ายทหารแถวบ้านผมเริ่มมีการเคลื่อนไหวแล้วครับ มีการรวมพลซ้อมรบกันแล้วครับนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้นะคะ คอมเมนต์ท่านนี้นะบอกว่าคนไทยใจกว้างเกินไป คนไทยใจเย็น คนไทยมีน้ำใจกับทุกชาติทุกประเทศ แต่อย่าเยอะ อย่ามาเล่น อย่ามาท้ากับกองทัพไทย แล้วอย่ามาว่ากองทัพไทยใจร้ายก็แล้วกันนะคะพี่น้องคะ นะคะ เห็นไหม อีกฝั่งหนึ่งเนาะ อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมคะ ซึ่งฝั่งเหนือของไทยก็โดนว้าแดงยึดไปนะทุกคนค่ะ ตกของไทยก็พม่ายึดเนาะ ออกของไทยก็เขมรยึด เห็นไหมล่ะคะ ก็มีแต่ประเด็นกับฝั่งไทยทั้งนั้นเลยพี่น้องคะ โชคดีนะคะที่บ่มีลาวนะคะ โอ้ยนะคะ เพราะว่ามีแม่น้ำของกั้นไว้นะคะ และก็บ่อยากให้เกิดสงครามนะคะ เว้าได้คำเดียวเลยว่าบ่อยากให้เกิดสงครามเลย ขอให้อยู่แบบนั้น อยู่แบบเงียบสงบแบบนั้นนะคะพี่น้อง เพราะว่าบ่อยากจะเป็นการสูญเสีย เข้าใจเลยว่าบ่มีผู้ใดจะอยากสูญเสียนะทุกคนค่ะ และก็บ่มีผู้ใดอยากให้ไปอิหยังหลาย คือเฮาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอย่างมีความสุขเนาะ เพราะว่าชีวิตของคนเรานะทุกคน เราไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงวันไหน จะอยู่ถึงเมื่อไหร่นะคะพี่น้องค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่เบิ่งแล้ว โอ้ น่าหดหู่ใจนะคะ เพราะว่าแม้ตั้งแต่เด็กน้อยๆ ก็ยังเริ่มเอามาเป็นทหาร ฝึกทหงทหารโน่นนี่นั่นต่างๆ นานา โอ้ย เฮ้ย เอาจริงๆ นะ อยากจะบอกเลยว่าโชคดีมากที่เกิดเป็นคนลาวในยุคนี้นะทุกคนค่ะเนาะ แพรวาก็รู้สึกแบบเห็นแล้ว โอ้ เห็นแล้วแบบสงสาร ก็เข้าใจอยู่ทุกคน แต่ว่าอย่าลืมนะว่าคุณเข้ามาในพื้นที่ของเขาเนาะ เมื่อถึงเวลาที่เราต้องออก เราก็ต้องออก เราก็ต้องถอยไปนะคะ ถอยไปแค่ไม่กี่เมตรเอง คนเราก็ต้องยอมเพื่อประชาชน แล้วก็เพื่อชาติของเราเองนะคะพี่น้องคะ เพราะว่าถ้าหากว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ของเรานั่นเองเนาะ โอเคนะคะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังค่ะ ที่ฮับชมฮับฟังแล้วมีความคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ